สังคมไทยจำกัดคำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นทัศนคติเหมารวมแม่เลี้ยงเดี่ยวคือผู้ชายเขาไม่เอาเพราะเธอมันเป็นคนไม่ดีแต่สังคมไม่เคยถามกลับไปว่า ผู้ชายต่างหากหรือเปล่าที่ไม่พอและไม่พร้อมถึงทิ้งเขาไป แอนเป็นคนจังหวัดลำปางค่ะ บ้านอยู่หลังเขาจริงๆคุณแม่บอกว่าจบป.6 แล้วอ่ะไม่มีเงินให้เรียนต่อนะ ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ไปเป็นแม่บ้านใจนี่หล่นเลยนะแล้วจนคุณครูที่โรงเรียนนะคะมาบอกแม่ว่าเด็กมันเรียนดี ให้มันลองไปสอบชิงทุนดูไหมก็ปรากฏว่าสอบติดได้ทุนมาเรียนต่อที่กรุงเทพเป็นโรงพยาบาลเซนหลุยพอเรียนเสร็จแล้วก็เจอสภาวะของต้มยำกุ้งเขาไม่รับเข้าทำงานแอนก็เลยรับจ้างค่ะเป็นร้านอาหารเล็กๆแล้วก็เช่าห้องเล็กๆ 2,000 บาทอยู่คนเดียวแต่ทุกๆวันหยุดแอนจะไปเดินที่สยาม <laughs> เราเสพสื่อตอนนั้นก็คือเขาบอกว่าถ้าไปเดินสยามแล้วจะได้เป็นดาราวันนั้นมันก็มาถึงจริงๆนะความพยายามมันก็เป็นผลสำเร็จจริงๆคือเราก็เดินลงบันไดเลื่อนมาแล้วมีพี่นางแบบอยู่คนนึงยืนรอใครสักคนนึงพอเราลงบันไดเลื่อนมาเขาบอกว่าเอ้ยน้องๆมานี่ก่อนเนี่ยพรุ่งนี้พี่มีงานที่พี่จะไปถ่ายแบบแต่พี่มีงานเดินแบบพี่รับเขาไว้แล้วสมัยก่อนมันแบบไม่มีสื่อโซเชียลคนที่เขาอยากเอาตัวแทนอ่ะเขาก็ต้องไปดูแบบนั้นอ่ะโป๊ะเชะพอดีเลยอ่ะเหมือนแบบ สวรรค์จับผลักให้นะจากนั้นงานแรกที่ได้เดินแบบได้ตั้ง 3,000 นะทำวงการนางแบบมาเรื่อยๆแล้วก็มีคนมาเห็นว่าหน้าไปละไม้คล้ายคลึงกับต้นเรื่องของหนังก็เลยได้เล่นหนังค่ะก็มีละครเข้ามาเรื่อยๆมีงานโฆษณาเรื่อยๆเดินคนเดียวไม่มีค่ายไม่มีสังกัด พอเจอช่วงวิกฤตปัญหาที่เป็นข่าวดังนะคะแอนไม่ได้ตัดสินใจเลยทุกคนตัดสินใจให้หมดว่า ไม่ให้งานแอนแอนเดินเข้าหาทุกคนเลยนะพี่โทรไปของานเขานะ เงียบกริบ ก็ขอบคุณตัวเองที่เป็นคนบ้านนอกขอบคุณที่แม่จนขอบคุณที่ทำอะไรเองเป็นคนเดียวตั้งแต่อายุยังเล็ก เพราะว่ามันทำให้แอน ไม่งอมืองอเท้าแอนคิดแค่ว่าพรุ่งนี้แพมเพิร์สลูกต้องซื้อนมลูกต้องกินแม่แอนที่อยู่ต่างจังหวัดยังรอเงินจากแอนอยู่บ้านต้องเช่าข้าวต้องซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องสู้ค่ะสังคมไทยจำกัดคำว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นทัศนคติเหมารวมแม่เลี้ยงเดี่ยวคือผู้ชายเขาไม่เอาเพราะเธอมันเป็นคนไม่ดีแต่สังคมไม่เคยถามกลับไปว่า ผู้ชายต่างหากหรือเปล่าที่ไม่พอและไม่พร้อมถึงทิ้งเขาไป ถูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยความจำเป็น ถูกเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยที่เขาไม่ได้จำยอม มีสถานการณ์อะไรบ้างที่ทำให้ผู้หญิงต้องตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้จำยอมก็ลองนึกเอาดู ผู้หญิงทุกคนแม่เลี้ยงเดี่ยวทุกคนเขาคือคนนะ ควรที่จะได้รับโอกาสที่สังคมจะมองเขาในแง่ดีบ้าง พอณวันนี้ถามว่าแอนอยากมีใครสักคนไหมที่มากอดแอนแล้วบอกว่าเหนื่อยไหมเป็นอะไรหรือเปล่า กินข้าวหรือยัง อย่างผู้หญิงที่ถ่ายเซ็กซี่ คนคิดไปแล้วครึ่งนึงอ่ะง่าย เป็นคนไม่ดี ผู้หญิงที่ใส่เสื้อคอเต่าคือผู้หญิงที่เรียบร้อย แต่จริง ๆ แล้วแบบนี้ก็มีนะ แอนไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีนะ ทุกวันนี้ก็ยังมีทำผิดพลาดบ้าง แต่ว่าเอาความผิดพลาดของตัวเองอะเอามาเป็นประสบการณ์สอน จริงๆ ควรจะมีสวัสดิการดูแลเด็กทุกคน เพราะอย่างที่ต่างประเทศเนี่ยรัฐเนี่ยเขาจะมี โอเคบ้านนี้มีลูกกี่คน เขามีงบประมาณมาให้ในการเรียนหนังสือ เสื้อผ้าชุดนักเรียนไม่ต้องซื้อ ใส่อะไรก็ได้ไปโรงเรียน เอาตามที่ฐานะยูมี เด็กคนหนึ่งจะเกิดขึ้นมาได้ เมื่อเขาเกิดขึ้นมาแล้ว จะด้วยครอบครัวปกติหรือไม่ปกติก็ตาม ยิ่งแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย ยิ่งต้องทำงานหนักด้วย ยิ่งต้องดูแลเขามากยิ่งขึ้น จะไปคิดว่าเขามีลูกเพราะความผิดพลาดอย่างเดียวมันไม่ได้ อยากให้มีแบบองค์กรเพื่อสตรีหรือว่าสิทธิเด็กที่แบบว่ามาดูแลตรงนี้โดยตรง อย่างน้อยๆ แม่ก็จะมีเวลาแทนที่จะต้องเอาเงินทั้งหมดเนี่ยค่ะ มาแบ่งไปจ่ายค่าเทอมด้วย ทั้งตัวเองกินและบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว มันไม่มีตรงจุดไหนในสมองที่จะสามารถคิดเรื่องสร้างสรรค์ได้อีกแล้ว มีรัฐเข้ามาช่วย แม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ละคนก็จะเอาเวลาตรงนี้พัฒนาตัวเอง ต่อยอดการทำมาหากินมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น แล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาประเทศได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเขาทำงานมีอย่างมีประสิทธิภาพ ภาษีต่างๆ ก็จะเข้าสู่รัฐ รัฐก็จะได้ภาษีนี้ลงมาช่วยคนที่ด้อยกว่านั้นลงไปอีก มันเป็นวงจรอย่างนี้ไม่ดีเหรอ?